ดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบิร์ดทุกท่านที่เข้ามาหาชมส่องน้องคำเด้อตอนแรงๆนั่น แม่จื้นทำอะไรอยู่
อุ้ยปองแนงหน่อไม้
ปอกแมงหน่อไม้เพิ่นนะ
อือ
เพิ่นสวยลงจังหันโอ้งามนะแม่ จะเอาในสายยัน
เอาแล้วก็ แล้วก็เดียวนี่
นี่ในร้านของน้ำนี่
ไหวอันต้องจะหันหมดเจ้า
อืม แม่น
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
ทำเลย
<laughs> อ้าวสบายดีเอากันนะเอาก็สบายดีน้ำเจ้าอีกแล้วสบายดีพี่น้องสบายดีเห็ดคือ มาหากันนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เป็นว่าเป็นทุกคนลูกมันใหญ่จืดนะคะ
<laughs> แม่นจักได้แนวผู้ใดเนาะ
แม่ผ้าเป็น
ฮะ
แม่ผ้าเป็น
บ่
อืม
กระเบิดเฮือนอะไรได้พี่น้องเอ้ย ลูกแม่ใหญ่จืดก็คือแม่ใหญ่จืดอะไร สิว่าได้ซั่นน่ะ
จืดก็เอาแต่ลานบ่ได้เห็ดไปสร้างเลยบ่ได้เห็ดหอดขาย
อ่า อ่า เออ
อุ้ย
นี่กินลืมฮอดผาย
บ่ได้หัวเวียของงาน
คือบ่ได้อันเฮ็ดเวียกซะบ่
ป่วยเอาวสัน
อ่า
จนแขนสิรุด แม่จืดก็เลยล่ำกล่อมเพิ่นจ้ะ
อืม เพิ่นบ่ได้สอบบ่แม่น
เที่ยวหายและหักกวย
อืม กินอิ่มแล้วบ่ปากบัดนี้มีสิเหมาะอยู่
นางเอ้ย อีนาง อีนาง บุญธรรมเอ้ย บุญธรรม
เป็นทาง
โอ้ลูกหลานแม่ เฮ้
<laughs>
ย จะมาเกิดอยู่บ
แม่นมีซะมาเกอะอยู่
่ จะมาเกิดอยู่แท้ล
สบายดีพี่น้อูงสบายดีปะลุงเนี่ยลูก
ก
สบายดีปะลุง
คิดเขานี่เด
เบื้องหนึ่งถือผ้าห่มพี่น้องเอ้ยเบื้องหนึ่งถืออันนี้เพราะว่ายันเพิ่นอยากนอนแล้วก็เอาเพิ่นขึ้นไปนอนอยู่อันเฮือนครัว
้ โอ้ย
คิวขี้ไล่ คิวขี้ไล่
คันเมื่อปุ่นแห่งเต็กจะพระเจ้าซอย
แม่นมันตาเบื่อไอ้เบื่อไอ้ลูกชายผู้เดียวนี่กะ <laughs>
ตาคือตะพอ
แม่น เฮาเพราะว่าเฮาว่า มาต้นเหล้าไว้ไว้ในเด้อเฮาว่าลูกมันสิใหญ่ก่อนแล้วว่า ลูกมันคือเจ้าได้นี่ใต้ป้ามันอลีได้นี่ฮะว่าเพิ่นน่ะเออเออข่อยบ่ลืมดอกเพิ่นน่ะ ยังบ่เห็นมาอยู่พี่น้องเอ้ย
คืออยากตายบ่คือประว่า
มาแล้วใส่แม่จื้นหายแล้วนี่บ่มาให้ขุดน้ำลักตายซอยนี่
หายไปแล้ว
นะแม่เนาะ
แล้วแต่ มาขุดไปเวียกการงานของไผของมัน
แม่น
บ่หาก็บ่ได้กินดอกเอ้ย
แม่น
บ่ได้ตีดอกคะแนนอยู่ดีไม่แห้ง
อ่า
บ่อยู่ดีไม่แห้งแล้วแม่ยายจืดแห้ง บ่สงบในใจเนี่ย
พี่น้องอีกรอบพี่น้องไปขึ้นมาทางเทิงแล้วบัดนี้
สวัสดีพี่น้อง
มาบ่าวตายเพิ่นมีเมนูหยังน้อเฮ็ดสู่ ครูวานเพิ่นกินพี่น้องเอ้ย
เฮ็ด ปลาพี่น้องเอ้ย
สู่ครอบครัวอะไรเนาะ
แม่น
แม่น
ไปตลาดมากก็ได้ปลา สามสี่โต
แต่ปลาน้อยมันบ่ฮอดบ่ฮอดโลจ้ะปลามันตัวน้อยประมาณโลปลาย
สามสี่โตพี่น้องเอ้ย เอามากินอาหารแรงพี่น้องเอ้ย
แม่น
เนื่องในโอกาส
เฮ็ดอาหารแลงสู่กินนั่นแหละเนาะบ่ได้เฮ็ดหยังกัน
เนื่องในโอกาสวันเกิดน้องนัดพี่น้อง
แม่นแล้ว
เราก็เลยซื้ออันนี้มามาสู่กันกินพี่น้องเอ้ย
หั่นงามอะไรบางอีสวย เนาะ
<laughs> เอ้ย
บ่มีพริกอ่ะปลาซิบิอัน้นะอิหยังก็น้ำจิ้มใช่บ่หรืออีซัง
เอ ย แจ่ววาซาบิ
เออแจ่วปลาซิบิอีหยังนั่นแหละ
น้ำจิ้มวาซาบิ
อืม
ฝั่งไทยพี่เอิ้นก็เออบ้านเฮาสิเอิ้นแจ่ว
แม่น
เอามา แล้วก็จุ่มนี่ถ้าจุ่มนี่เฮาสิอันนั้นมันสิ
มาสิแกะข้าว
จุ่มน้ำห้อย
แม่น
อืม อันนี้มันเท่ากับสิ ต้มบ่ว่าเลยทอด
ต้มเอาบ่
น้ำมันเฮาบ่มีอันหลายเนาะทอดเอาหรือว่าต้มเอาก็ได้ ถ้าบ่ต้มก็ทอดเอา
น้ำมันมีอยู่เด้นะเครื่องตุก
อืม เอาหั่นหั่นหั่นเป็นตอนตอนแล้วเราก็ทอดเอา
อืมแม่นแม่นอ่ะ
ถ้าเอาต้มเนี่ย
บ่ผ่าหัวมันบ่
มันมันสิกินหมูมันสิมันสิกินหมูหมดอันนั้น
แม่น สูตรบ่าวตายจักเพิ่นสิเฮ็ดหยังสู่กินเลยแหละพี่น้องเอ้ย ของเพิ่น น้องแก้มบุ๋มมาแต่ไสน่ะลูก
สบายดีป่าลุง
ป้าโซพุงอีกพี่น้องเอ้ย
เอาไปเอามะขามป่าลุง
โอ้เออเอามาขาม
ไปเอามะขาม
เอาผ้ามาให้ป้าตาไหม เห็นบ่ผ้า
เห็นมาลอย
นี่พิเศษพิเศษพี่น้องเอ้ยได้กินปลานิล
แม่ <laughs> ปกติก็บ่ได้กินแต่หึงเลยตั้งแต่จะเมื่อพุ่นใด
แม่น เฮากับบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย
เป็นเดือนเลย
สบาย
แม่น
พากันซื้อมาสู่กันกิน
ภาพเห็นได้หรือเปล่า
บ่เห็นก็บ่เอาก็ได้
อยู่ตารางพุ่นลอยลงไปเอาให้บ่าวหน่อยไว้
เอายังยังมีแนวสะพายอีกเลยพี่น้องเอ้ย
น่าพี่น้องยังมีแนวเซอร์ไพรส์มัน
ซื้อซื้อเค้กมาสะพายน้องหนัดพี่น้องเอ้ยกับแม่น้องไอคิวแต่ที่ถือใจเพิ่นบ่ถือใจ
เฮาลืมเขียนใส่จังซี่บ่าวตาย เฮาน่ะไปคิดผิดแล้วลืมเขียนใส่สาวตื่นสวย
<laughs>
<laughs> มาคิดเท่าเทือนจึงมาคิดได้พี่น้องเอ้ย
จัก
แม่ มาเทือนจึงคิดได้
จักสิถือใจบ่ถือใจพี่น้องเอ้ย
หักก็ก็สิเขียนอยู่ก็สิเขียนอยู่เสียตัวใหญ่ๆเอา
เลือก เลือกสองคนกับแม่น้องไอคิวพี่น้องเอ้ย
แม่น
ไปตลาดก็ได้ปลามาสี่โต
<laughs> บ่ได้ซื้อหยังหรูหราดอกพี่น้องเอ้ยมาสู่ครอบครัวกินกันเล็กๆน้อยๆเนาะ
แม่นแหละ
เพิ่นสิทอดเอาเบิ่งส่งอัน เพิ่นสิทอดเอาพี่น้องเลย
ทอด คันว่าต้มเลยย่านมัน นั่นพี่น้อง
แม่น
สบายดีป่าลุ
อีกรอบ
ง
สบายสบายดีดูเถอะวะ
<laughs> แก้มบุ๋มเพิ่นคนนั้นสบายดีมักมักสบายดีได้มักสบายดีปะลุงคืออย่างนี้ได้ เสียงรถดุดอยู่หน้าปะบึนบึนนี่
อยู่หน้าเขานะ
บ่หน้าขังหน้าเฮาเด้
บอก
บ่อนบ่อนไผใหม่ให้ได้เป็นเดินหมกโม่เก่าเด้ เขาเจ้ามาเฮ็ดเอาหยังแค่นั้นแหละ
เอาผิดได้พี่น้องเลยบ่แม่นหน้าเขาได้หน้าพญาจอย
แม่น แม่น หน้าบ่าวตายน่ะแล้ว เดี๋ยวก็ได้มาเห็นหน้าอยู่พี่นะพี่น้องเนาะ
ไม่แล้วพี่น้องเลย ปล่อยกันแหละ
แม่น สงสัยเนาะ คือบ่เอาผ้าบ่ตาย ตายบ่
นี่คือนะ
อืม
ถ้าพันในถึกสูตร
พูด <laughs> แต่ฟันนี่ถึกสูตรมันนะ
มันบ่ถึกสูตรหรือบ่ได้เลย พันบ่ถึกสูตรบุ่มเบิด
แม่น ปั่นเครื่อง ไอ คิว ยังบ่ทันได้ตายเลย หืมเสียงกันเลยกันเลยอุ้ย ป้าพี่น้องเขาคิดว่าอีหยังก่อนนี่นะ กาป้อม
ต้องกะ
โอ้ยตัวเดียวเหมือนห้องอนมนี่บ่นี่นะบ่แม่ แม่ ตัวเดียวห้องอนมบ่จักกะป้อมนี่ บ่ เห็นตัวเดียว
เนี่ยมาต้มทงยางดิ
กระป้อมนี่ได้
ทงยางก็ต้มเช้าลูกตาบ่ต้มแล้ว
โอ้กระป้อมพี่น้องเอ้ย
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
แม่น
ชับตอนเรียบร้อยเลยที่เหลือก็มีแต่ไหแม่น้องอันนี้มาก แล้วก็ทอดเลย
ปรุง อร่อยอร่อย
แซ่บ
แม่น แม่น้องอันเนยก็เก็บผักอยู่หลุม เฮือนน้องคำแบบวิวมันบ่ดีนะพี่น้องเนาะ วิวทุ่งไร่ทุ่งนาเพราะมันมีกกไม้หลายบ่คือบ้านน่ะโนนสูง พอโนนสูงแถวเฮือนละบ่าวมันสิเป็นโล่งมีแต่กกไม้มีแต่อันป่าเขาอะไรยามนั้น มันก็สิแป้นตา
โอ้
อันนี้มันอยากโขกตา <laughs> เพราะมันมีกกไม้หลาย กับหญ้าเพกหลายเนาะ
นี่
แม่น
อืม
แถวนี้นะ มันเป็นหญ้าเพกหลายเดิ
บ้านบ่าวตายให้วิวดีพี่น้องเอ้ย
แม่นมีเก้าเขาอีก
ยามน้ำยามน้ำยามฝนตกนี่น้ำท่วมโลด
แม่น <laughs> เออ
แม่เบิกข้าวหมอกมะ
อันเนยเห็นยังเด้เนาะ
โอ้ยสิตำแจ่วอันตำแจ่วบ่ลูกเอ้ย
อืมแม่ปรุงที่ตำแจ่วพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องที่ตามแจว
เพิ่นว่ามีน้องอ่ะแม่น้องอันนี้ยิ้มงามเด้อยิ้มน่ารักเพิ่นว่า
เอ้อไพ่ไพ่ว่า
มีเอฟซีผู้หนึ่งเพิ่นว่า แก้มเพิ่นบ้องเนาะพี่น้อง
<laughs> ตอนนี้ได้แก้มมาพี่น้อง
แก้มเพิ่นบ้อง ลูกชายมาจะว่าสิแก้มบ้องบ่จัก
น้องไอคิวได้แก้มบ้องมันก็ได้แนวป่า
เป็นไสแนวป้า
<laughs>
ป้ามักหอมหลายตอนนั้นกะ
เออ ก็ได้แนวป่านะแก้มบ้อง
แม่น จะว่าลูกในท้องก็สิแก้มบ้องคือกันบ่จัก
โอ้ยแล้วได้พี่น้องแต่ยังสาวนะพี่น้องแต่
เอ๊ะ เอ๊ะ
แต่แต่แต่ยังสาวพี่น้องเอ้ย
บ่อยากสิว่า
ยิ้มนี่ ผู้บ่าวก็ติดสนิทนะแก้มนี่แหละพี่น้องเอ้ยมันนะบ่าวดอก
อืมพี่น้องเอ้ยก็
แต่อยู่กรุงเทพกรุงยังผู้ดอกเด่นมันก็โอ้ยไพ่บ่มาติดดอก
แม่
หนามุมมันยังไม่มาติดอันนี้
<laughs>
เอาเพิ่นตะกี้พี่น้อง
แม่น
เดี๋ยวนี้ไพ่สิมาติดฮะล่ะบ่
เพิ่นสิมาพริกยังเฮ้ยอะนะ
แจ่บักพริกเจบักพริกอันนี้แหละ
อืมแจ่วหมักพริกพี่น้องเอ้ย พี่น้องอันนี้เสร็จนั่น
น้องนัดซื้อกระปุ่นมาโลหนึ่งบ่เป็นวันเกิดเพิ่นกระปุ่นโลเดียว
โอ้เออเฮ็ดให้แม่ใหญ่เจนกิน
เป็นแม่จื้อกิน
ให้เจนมัก
ลูกให้ร้านอะไรกินนั่น
อืม อืม เพิ่นสิเฮ็ด น้ำจิ้มซีฟู้ดอีจังนี่แหละเปรี้ยวหวานเราก็เฮ็ดบ่เป็นดอก แม่ใหญ่เจนมัก
อืม
เอางัวเข้าคอกแล้วร้อย อื
ตอนนี้บ่เอาได้พี่น้องได้สิ
ม เอาออกอีกเลย
เขาเขาตาบ่ได้เลยบ่มันหลายพวกนี้
<laughs> โอ้มันหลายโพดหลายย้านเผ็ดบ่เว้ย
ที่เอา เอาใส่บ่ เอาพริกเผ็ดบ่เอาพอละ
เอา <laughs> เดี๋ยวเอาขาวอีนะปะลุงเนาะ
พริกเผ็ดแห้งบ่รู้ว่าลืม
อืม
โอ้หมดแดง
มาแล้วอาเนยก็มาเลย
อยากเขาตาบ่ลงกันมันกินเลย
แม่น
พริกพญายจอยแล้วนี่เผ็ดขนาด
อ่า มักพริกมันเผ็ดเด้ มักพริกเผ็ดก็กินก็บ่เปลืองนะพี่น้องเนาะ
บ่ได้ซื้อดอกพริกนะพี่น้องเก็บมาในสวนเขาเอง
แม่น กำลังงามเนาะตอนนี้
แม่มีแต่หมากใหญ่ๆแบบนี้นะ พริกนี่มีแต่หมากแบบนี้
อืม โอ้ไปตากัดอะไร
หมากดิบๆแบบนี้
แน่นแน่นเนื้อแน่นแน่นเลย
มีแต่หมากพริกพื้นบ้านเขาเอิ้นพี่น้องเนี่ยนี่
แม่นกินกับเพอเด้เนาะเว้ย
อืม ไปเก็บมาทำนี่ก็เทละซ้ำนี่ก็พอได้กิน
แม่น
ตอนมันเผ็ดกินกับบ่เปลืองดอกเพื่อนครอบครัว
พออยู่พอกินเพิ่นก็ปลูกไว้กินนั่นแหละในครอบครัวนี่แหละพอบ่ได้ซื้อเพิ่น
แม่นพอได้กิน
ของบ่มีเราก็ซื้อเนาะพี่น้องของมีเราก็บ่ซื้อแบบแบบใดที่เราเฮ็ดได้หั้นนะพี่น้อง
แม่น
เราก็บ่ได้ซื้อคือแบบซี้แหละแบบพี่น้องเห็นนั่นแหละแต่ละมื้อชีวิตประจำวันเป็นแนวใดก็พี่น้องอาจสิรู้สิเห็นเนาะ
แม่น
เราก็ถ่ายให้เบิ่งตลอด เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้น้องคำก็จะได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากเบิ่งฝากชมต่อไป สบายดีพี่น้อง <laughs> อีกรอบพี่น้องเอ้ย คัดแล้วเลยพี่น้องยังบ่ <laughs> ใส่เกลือเออมันใส่เกลือแม่นติดใส่หมดแดงพี่น้องเอ้ย
ใส่เกลือ สิไปใส่หมดแดงไปหน่อย ถ้าพอผมไปก่อน
ไปก่อนแล้ว
อยู่หน้าผม
แม่น
แปนบลังเพื่อน
อืม
เมียว่านี่
จากจะเอียง
คือเอานี่งูเมียกันแน่
เออ ไปะ เอาน้องพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยไม่หลายเด้อให้น้องอันแกบุมมาน้องซอยของใดนี่ อื
โอ้
มได้ยอดได้พี่น้องเอ้ย
เอาเบียงน้องไว้ก็ได้น้อง
ได้ยอดได้เอาน้องซอยก็ได้
สบายดีป่าลุง
อีกรอบน้องแกมบุม <laughs> เอ้ยอย่าจกมืออย่าจกปากเต็งดิลูก คิวเอ้ย
ป่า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 อย่าจุกปากกูเออ
คิวหน่อยเอ้ย
อืมอืมอืม เออคิ้วคิ้วนี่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 
เอาน้องหนักมึงดูเลย คิวเอ้ยเมื่อวานนี่ลิ้นหมากอิหยังเกาะลิ้นหมากอิหยังเมื่อวานหมาก เดืองด่างสหมากจ่างสหรือหมากอิหยัง
เออเยักอย่าง
เออหรือหมากแยกจ่างเมื่อวานนี่โอ้ยคิวกะ
เอาไปเอ
คิวมีแต่หัวกับหัว
้ยเอาไปเอ้ยกระหัวน้ำ ไอ้ขี้
คิวนะ
เอือก
แม่นหัวเป็นเอือกเอือกเมื่อวานนี่
เอือกเอือกอ่ะเอือกเอือก
โอ้นางเป็ดออกมาเลยท้อง
เอือกเอือกอ่ะเอือกเอือกเอ๊ะ
สีเดียวกับเอื่อยเลย
เอ๊ะ
สีเดียวกันกับเอื่อยเลยคิวกะฮะ
ป้าลุง ป้าลุงก็เสือบอกว่าอันอัน ค่ะอันขบุญขบุญทำนี่ จึงว่าเดี๋ยวป้าลุง อีกสามทีสี่ทีน้องแกบุกเอาเมื่ออยู่น้ำน้ำแม่น้องแกบุ้มนั่นนี่
อ
จะมาอยู่น้ำบ่
ืมถึงจะมาอยู่น้ำ
เสียเมื่ออยู่น้ำเลยนี่
จะให้กินนมอยู่ใช้ได้บ้านนี่
เฮ้ยนมนั่นน่ะ
กินนมแก้มบุ้มมาแล้ว
โอ้ยกินนมซื้อนมให้กินเนาะ
เอานมยังให้กินบัดนี่
อันนมแม่น้องแกบุ้ม
อ่ะเอานมให้น้องแก้มบุ้มนะ
อืม
อ้าว เป็นจะมาอยู่น้ำพุ่นเนาะ <laughs>
เงาบ่
สิไปหายังเด้นมซื้อนั่นเนาะสิไปหาเงินอยู่ใช้เด้ต่อกี่ซี่บ่คิว
เมื่อบ่
ตอนกี้ซี่คล้ายเนาะไอคิวซื้อนมเสือป้องเนาะตอนกี้ซี่คล้ายเนาะ
<laughs>
ไอคิวเนาะ ตอนกี้ซี่คล้ายเนาะเออ
ให้ เอาไงคิวไปหาขี้ซี่นำเด้อใส่กระบุงนะ
โดย
อองที่ทางหลัง
ใส่กระตาด้วยนี่
อ่า
คนที่กระตาขวางแบบไหน
<laughs> อะไรคลิปพี่น้องคลิปนี้น้องคำก็จะได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องคำใหม่เด้อสบายดีพี่น้อง
สบายดีป่ะลุงบา
จกคอจนสิอ้วก
ย
เพิ่นมักจกปากพี่น้องเอ้ยห้ามบ่ให้จกก็จะจกเด้อ
ทำ
เที่ยวแต่ล้างมือให้เพิ่น
อันดา อันดาอ่ะกูยังหัวพอมันนะ
<laughs>